สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกับเซลแนนอีกแล้วค่ะ ไม่สะบัดผมไม่ใช่เซลแนนนะคะ วันนี้นะคะแนนจะพาทุกคนมาดูรถตัวด้านหลังของแนนเลยค่ะ ตัวด้านหลังของแนนนะคะ จะเป็นตัวรุ่นตัวแคปยกสูงนะคะ พิเศษเลยพิเศษอีกแล้วมากับแนนไม่พิเศษได้ยังไงล่ะคะตัวนี้นะคะจะเป็นตัวรุ่นแคปนะคะสเปคแคปยกสูงตัว ZP เครื่อง 3,000 ค่ะ เครื่อง 3,000 นะคะ ตัว ZP ตัวท็อปเลยเนี่ยจะมีอยู่ 2 เครื่องยนต์นะคะ จะเป็นเครื่อง 1,900 แล้วก็เครื่อง 3,000 ค่ะ วันนี้เราจะมาดูเครื่อง 3,000 นะคะ ตัว 3,000 ต่างจากเครื่อง 1,900 ยังไง ต่างกันที่แรงม้าแรงบิดค่ะ แรงม้าของเครื่อง 3,000 นะคะ ก็จะอยู่ 190 แรงม้าค่ะ ส่วนเครื่องของ 1,900 นะคะ 1,900 ซีซีตัวนั้นเขาจะอยู่ 150 แรงม้านะคะ วันนี้เรามาดูเครื่อง 3,000 กัน แต่ว่าโฉมรอบนอกนะคะ เดี๋ยวให้ตากล้องซูมมาดูนิดนึง โฉมลักษณะภายในภายนอกเหมือนกันเลย ต่างกันที่เครื่องยนต์รอบของตัวรถนะคะ ด้านหน้าค่ะ มาดูใกล้ๆ เสียงจะดังนิดนึงนะ เพราะว่าศูนย์ Isuzu King ยนต์สาขาสามแยกปักธงชัยของเราเนี่ย ก็จะมีบริการซ่อมรถเล็กรถใหญ่รถกลางนะคะ ซ่อมรถทุกขนาดเลย อาจจะเสียงรถใหญ่รบกวนลูกค้านิดนึงนะคะ มาดูเลยค่ะ ตัวด้านหน้านะคะ ตัว ที่อยู่ข้างๆของเราเนี่ย จะเป็นตัว ปี 2022 นะคะ เป็นรถโฉมใหม่ของ ตัว 2022 ของเราเลยนะคะ ตัวกระจังหน้าตัวเขี้ยวนะคะ โครเมียมตัดลายกับตัวสีเงินนะคะ สองสีสลับกันไปนะคะ ตัดลายมา ด้านล่างนะคะ จะเป็นตัวแคปล่านะคะ ตัว 2022 เรานะ เป็นไฟ daylight ไฟโปรเจคเตอร์นะคะ อยู่ด้าน ไฟหน้าทั้งสองด้านข้างเลย ถัดมาด้านล่าง ด้านล่างเขาก็จะเป็นตัวไฟเลี้ยวกับไฟตัดหมอกนะคะ จุดเด่นๆของตัวรุ่น ZP หรือว่าตัวท็อปของเราเลยนะคะ ตัวล้อนะคะ ตัวล้อของเขานะคะ จะมีลักษณะการดีไซน์หรือการออกแบบ ที่แตกต่างจากปี 2020-2021 นะคะ ตัวนี้นะคะเขาจะเป็นลาย ตัวใหม่เลยนะคะเห็นไหมตะกล้อง มันจะเป็นทรงคล้ายๆโอ้โหดูเหมือนหุ่นยนต์เนาะดูแบบทันสมัยมากยิ่งขึ้น เป็นสีเงินนะคะ สีเงินปนเทาหน่อยๆนึงนะคะ ขอบลักษณะตัวล้อเนี่ยก็จะเป็นตัวขอบ 18 ค่ะ ขอบ 18 นะคะโอ้โหดูสวยงามเลย ส่วนสีนะคะ สีตัวรถตัวนี้เขาจะเป็นตัวสีดำค่ะ ตัวสีดำนะคะ ตัวกระจกไฟเลี้ยวอยู่ข้างตัวกระจกเนี่ย สีดำด้านล่างเนี่ยมาซูมใกล้ๆ สีดำด้านล่างจะเป็นตัวสีด้านนะคะ แล้วก็ส่วนด้านบนตัวช่องบนตัวนี้เขาจะเป็นสีดำสีเดียวกันกับตัวรถนะคะสองสีตัวนี้จะเป็นสีดำเหมือนกัน แต่ว่ามีดำด้านกับตัวดำเงาสีตัวรถเนาะ มาดูตัวนี้เลยค่ะ ตัวที่จับ ของเขาก็จะเป็นตัวโครเมียมมาให้แล้วนะคะ เป็นตัวโครเมียมแล้วก็ตัวปุ่มสีดำๆนะคะ สังเกตตัวนี้นะคะ ลูกค้าสามารถ ปลดล็อกหรือว่าเปิดรถนะคะ เปิดรถเนาะ เปิดรถปิดรถตัวปุ่มตัวนี้ได้เลย จะมีอยู่2ฝั่งด้านข้างนะคะ ของตัวรถเลยนะคะ เสียงน่าจะดัง <laughs> เสียงน่าจะดัง โอเค มาดูภายใน ซูมไปด้านบนนิดนึง นะคะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวเปิดให้ตากล้องเข้าไป แล้วก็ซูมมาดูตรงเบาะนะคะ เบาะเราเนี่ยจะเป็นตัวคูแม็กเลยค่ะ เห็นไหมคะ ตัวคูแม็ก คูแม็กคืออะไร คูแม็กเป็นตัวเบาะที่ กันความร้อนนะคะ ไม่ดูดความร้อนเนาะ จะทำให้ตัวเบาะของเราเนี่ย นั่งกระชับขึ้น แล้วก็ นั่งได้สบายมากยิ่งขึ้น มันจะเป็นเกรดเบาะตัวเดียวกันกับตัวของ New X นะคะ แล้วก็ตัว ZP ตัวเบาะด้านคนขับของเขาก็จะเป็นตัวปรับไฟฟ้านะคะ ทั้งหมดตัว 8 ทิศทางนะคะ ทั้งหมด 8 ทิศทางนะ แล้วก็ตัวพวงมาลัยนะคะ ขึ้นด้านหลังไหมคะ เดี๋ยวขึ้นด้านหลังเนาะ ตัวพวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยตัวนี้เขาก็จะมีตัวมัลติมีเดียควบคุมเครื่องเสียงด้านจอด้านกลางนะคะ จอเขาก็จะมีขนาดอยู่ที่ 9 นิ้วเนาะ อันนี้ก็จะเป็นรับสายวางสายเชื่อมต่อบลูทูธนะคะ เราสามารถสัมผัสที่หน้าจอก็ได้ หรือว่าสัมผัสที่พวงมาลัยก็ได้เนาะ สัมผัสได้ทั้งสองอย่างเลยนะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ ฝั่งตัวนี้ ส่วนฝั่งขวามือนะคะ ด้านขวามือของตัวพวงมาลัยตัวนี้เขาจะเป็นระบบตัวควบคุมความเร็วอัตโนมัตินะคะ หรือว่า cruise control ของตัวรถนั่นเองนะคะ ตัวนี้นะคะเขาก็มีการใช้งานที่ง่ายนิดเดียวเลย แล้วก็สะดวกสบายในระยะทางที่ลูกค้าวิ่งทางไกลนะคะ ตัวนี้ใช้งานโอ้โห เบาแรงคุณลูกค้าหรือผู้ขับขี่ได้เยอะเลยนะคะ แล้วก็ส่วนถัดมาค่ะ ถัดมาตัวนี้ ถัดมาตัวนี้จะเป็นปุ่มปรับระดับไฟนะคะ สูงต่ำนะคะ แล้วแต่การบรรทุกของคุณลูกค้าเลยจะมีให้เลือกทั้งหมดอยู่ 4 ระดับนะคะ ถ้าลูกค้าวิ่งปกตินะคะ ก็อยู่ระดับ0ปกติเลยนะคะ แล้วต่อมานะคะ เราก็จะมาดูตัว ควบคุม ตรงหน้าจอของเรานะคะ ว่ามีระบบตัว เล่นเครื่องเล่นอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวซูมมาตรงกลางเลยค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นหน้าจอนะคะทัชสกรีนนะคะ มีขนาดตัวความกว้างของจอเนี่ยอยู่ที่ 9 นิ้วนะคะ ตัวระบบ เครื่องเล่นของตัว ZP หรือตัวท็อปของเราเลยนะคะ ตัวรุ่นแคปยกสูงของเราเนี่ยมีอะไรบ้าง นะคะ อันแรกเลย ตัวนี้นะคะเขาจะมีตัววิทยุ USB iPod หรือว่าเชื่อมต่อสาย iPhone ได้เลยนะคะ เสียบสายชาร์จ Android ได้หมดเลยนะคะ แล้วก็ส่วนตัวนี้นะคะจะเป็นตัวบลูทูธเมื่อลูกค้านะคะเชื่อมต่อจากโทรศัพท์ของลูกค้าแล้ว ในกรณีถัดไปเราขึ้นรถมาเราเปิดบลูทูธรถเราก็จะเชื่อมต่อให้อัตโนมัติเลยค่ะ ส่วนตัวที่2นะคะจะเป็นตัวแผนที่นะคะ ตัวแผนที่นี่สะดวกสบายมากเลย คุณลูกค้าไม่ต้องมีเน็ตอยู่ที่ตัวรถ เราก็สามารถ search ตัวระบบนำทาง ให้รถเรานำทางไปถึงจุดหมายที่ลูกค้าต้องการได้เลย ก็จะมีทั้งแจ้งศูนย์อีซูซุทั่วประเทศนะคะ ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่จังหวัดอะไรนะคะ ก็สามารถเข้าตัวอีซูซุ แล้วก็เลือกพิกัด ตัว ศูนย์บริการนะคะที่ใกล้ที่สุดของลูกค้าณปัจจุบันตอนนั้นได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะ ตัวตั้งค่านะคะเขาก็จะมีหลากหลายเมนูให้ลูกค้าเลือกเลย ไม่ว่าจะเป็นตัวระบบนะคะ ตั้งค่านาฬิกา ตั้งค่า ตัวเสียง นะคะ สูงต่ำกลาง แล้วแต่ความชอบนะคะของลูกค้าได้เลย การแสดงผลนะคะ หรือว่าจะเป็นการเชื่อมต่อบลูทูธนะคะ เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวจะมาสอนการเชื่อมต่อบลูทูธให้ลูกค้านะคะ รอบนี้เดี๋ยวเอารวมๆภาพรวมก่อนเนาะ แล้วก็ถ้าสมมติลูกค้านะคะขับรถในระยะเวลาทางไกลหรือตอนกลางคืนเราไม่อยากให้แสงรบกวนเราเลื่อนหน้าจอลงมานะคะ แล้วก็ off นะคะเขาจะเป็นการแสดงผลนะคะ เรากด off ได้เลย หน้าจอเขาก็จะดับไปเลย ถ้าลูกค้าจะให้หน้าจอติดก็คือสัมผัสไป1ครั้งที่หน้าจอ หน้าจอเราก็จะติดนะคะ ให้อัตโนมัติเลย ส่วนตัวด้านล่างนะคะตากล้องซูมมานิดนึงเนาะ ตัวด้านล่างตัวนี้เขาจะเป็นระบบปรับอุณหภูมิแอร์นะคะ แยกซ้ายขวาให้อัตโนมัตินะคะ อิงไปฝั่งใดฝั่งหนึ่งก็ได้นะคะ ไม่ว่าถ้าสมมติว่าฝั่งคนขับเนี่ยชอบความหนาวนะคะ เพราะว่าขี้ร้อนเนาะ เราก็จะปรับอุณหภูมิไปที่ 18 แต่ว่าคนด้านข้างหรือผู้โดยสารเนี่ย ไม่ชอบนะคะ หนาวหนาวเกินไป เราก็มากดตัวดูโอ ตอนนี้เราก็เพิ่มอุณหภูมิได้เลยนะคะ สังเกตไหมคะ ตอนนี้จะเพิ่มไป 22 แล้ว แต่ว่าตัวฝั่งด้านขวาตัวนี้ยังเป็น 18 อยู่นะคะ ระบบความเย็นของแอร์นะคะ สามารถแยกอุณหภูมิซ้ายขวาได้นะคะ แล้วก็ตัวระบบไหล ความเย็นนะคะ ไหลเวียนอยู่ภายในรถ หรือว่าอากาศนอกรถถ่ายเทเข้ามาด้านในก็ได้ ตัว A/C ตัวนี้นะคะ จะเป็นตัวความเย็นนะคะ หากตัวสัญลักษณ์ A/C คอมแอร์หรือความเย็นของลูกค้านะคะ ในตัวรถไม่ติด กรุณากดให้ขึ้นสัญญาณตัวนี้ ถ้าไม่งั้นตัวรถก็จะออกแค่พัดลมนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นปุ่มปรับพัดลมนะคะ แล้วแต่ความชอบของคุณลูกค้าเลย อันนี้ก็จะเป็นปรับอุณหภูมิออโต้นะคะ อันนี้ก็ปรับไล่ฝ้าหน้าหลังค่ะ แล้วก็ส่วนตัวเกียร์ตัวนี้นะคะ ตัวเกียร์ตัวนี้เขาจะเป็นตัวเกียร์ manual หรือว่าเกียร์ธรรมดานะคะ จะมีทั้งหมด 6 เกียร์นะคะ ไม่รวมเกียร์ถอยหลังเนาะ จะเป็น 6 เกียร์ speed ค่ะ ตัวนี้ก็จะมี ปุ่มลักษณะเล็กน้อยเล็กๆตัวนี้ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นปุ่ม ลงทางลาดชันนะคะ ช่วยชะลอ เมื่อเราลงทางลาดชันนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูตัวรถรอบคัน แล้วก็ จะแจ้งราคาตอนท้ายคลิปเลย ไปเลยค่ะ ค่ะ แล้วก็ ไปชมรถหรือว่าดูคร่าวๆกันแล้วว่าตัวภายในรถตัว ZP ตัวท็อปเครื่อง 3,000 ของเราเนี่ย มีตัวลักษณะออปชันอะไรบ้างนะคะ เราก็จะมาแจ้งราคาตอนสุดท้ายเลย ราคาตัวรถตัวแคปยกสูงตัว ZP เครื่อง 3,000 ของเรานะคะ จะอยู่ราคาที่ 890,000 บาทนะคะ รวมค่าสีแล้วเรียบร้อยนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะสนใจนะคะ ติดต่อไปที่เพจนะคะเพจ Facebook ของเซลแนนได้เลยค่ะ Isuzu 3แยกปักธงชัยเซลแนนนะคะ หรือว่าจะเป็นโทรศัพท์นะคะ โทรหรือว่า add ไลน์ตามเบอร์โทรของแนนก็ได้นะคะ เบอร์โทร 0633639865 ค่ะ ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจนะคะ รบกวนทักมาหาเซลล์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางไลน์หรือว่าเพจ Facebook หรือจะโทรเข้ามาก็ได้นะคะ หรือว่าถ้าสงสัยรายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติมหรืออยากให้เซลล์แจ้งอะไรก็พิมพ์มาไว้ใต้คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ขอตัวแล้วค่ะ เสียงดังมากเลยตอนนี้ ขอบคุณค่ะ